ผมก็สำหรับแคมเปญในวันนี้นะครับเป็นแคมเปญที่มีชื่อว่าโออิชิเปิดศึกล่าท้าสะสมความสดชื่นนั่นเองครับผมก็เป็นงานเปิดตัวนะครับผมรสชาติใหม่ของทางโออิชิด้วยนั่นคือรสชาติโกมุโกมุนั่นเองหรือว่ารสชาติผลไม้รวมครับผมแล้วก็จะมีลายออกแบบมาใหม่นะครับถึง 15 แบบด้วยครับผมเป็น X กับการ์ตูนเรื่อง One Piece นั่นเองครับผม
เรียกว่าดื่มง่าย
ใช่อะไรนะครับ
ดื่มง่าย
ดื่มง่ายมากครับผมแล้วก็อร่อยมากด้วยครับอยากให้ทุกคนไปลองนะครับผมเพราะว่ารสชาติใหม่สำหรับแฟนวันพีซเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะอยากลองกันครับ
จริงๆแล้วเราก็เป็นสาวกวันพีซ
ใช่ครับผมก็ติดตามอยู่ครับ
ชอบตัวไหน ชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับ
ถ้าจริงๆเลยนะผมชอบลูฟี่ครับผมแล้วก็จริงๆจะมีโซโลอีกตัวหนึ่งด้วยอย่างลูฟี่เนี่ยที่ผมชอบว่าตัว character ของลูฟี่เนี่ยเขาค่อนข้างคล้ายกับตัวผมครับมันมีความกวนแล้วก็มีความแบบสนุกสนานมิตรภาพรักเพื่อนครับผมแต่โซโลที่ชอบประเทศครับ
สุดท้ายฝากเชิญชวนมีกิจกรรมมากมายเลย
ได้ครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากจะร่วมแคมเปญกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีของรางวัลสุดพิเศษด้วยง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ทุกคนนะครับผมไปโหลดแอปพลิเคชัน Oishi Club นะครับผมแล้วก็ส่งรหัสใต้ฝานะครับแค่นี้นะครับผมก็ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษได้มากมายนะครับผมแล้วก็ยังจะได้มีลุ้นนะครับไปเที่ยวทริปญี่ปุ่นนะครับผมกับผมนะครับเพื่อไปดูแลนด์มาร์คของทางวันพีซอีกด้วยนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเลย
ว่าแจกนอกจากเที่ยวแล้วมีแจกของอื่น
ใช่ครับผมก็จะมีของรางวัลสุดพิเศษอีกเยอะเลยครับผมอยากให้ทุกคนไปรอติดตามกันดูครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ะ เอาเพื่อนนะเอาต่อนะ ไปนะล่าสุดไปโชว์แฟชั่นโชว์
อ๋อใช่ครับผม ล่าสุดนะครับก็มีโอกาสได้ไปที่ประเทศอิตาลีครับผมไป fashion week ครับก็ของทาง Onitsuka Tiger ครับผม
ได้กระทบไหล่คนดังด้วยไปนั่งกับน้องจุนจุน
ใช่ครับผมก็พี่ๆทุกคนก็คือน่ารักมากอย่างตอนที่เรากินข้าวเนี่ยเราก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆหลายคนเลยครับผมพี่ๆนักแสดงต่างชาติหลายคนเลยครับก็คือเหมือนกับว่าเราก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องการทำงานของทางต่างประเทศว่าเขาทำงานเป็นไงของทางเราเป็นไงนั่นเองครับผม
อันนี้ถือว่าไปครั้งแรก
อันนี้ถือว่าเป็น fashion week ครั้งแรกเลยครับ
ตื่นเต้นไหมตอนได้ไป
โอ้ตื่นเต้นมากครับผมตอนแรกตอนที่เราเดินไปถึงงานเนี่ยก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องของ fashion week มาก่อนครับผม
มีโอกาสได้ไปอีกไหมครับหลังจากนั้น
คิดว่ามีครับผมเพราะว่าหลังจากนี้ก็เราก็มีโอกาสได้เซ็นสัญญากับทางกุชชี่แล้วด้วยก็เลยคิดว่ามีโอกาสน่าจะได้ไป fashion week อีกบ่อยๆครับ
เรียกว่า go inter บ่อย
อะไรนะครับ
go inter ไปต่างประเทศบ่อย
ก็ช่วงนี้ก็บ่อยครับผมเพราะว่าเรามีเรื่องของงาน fan meet ด้วยครับผมแล้วก็มีเรื่องแฟชั่นโชว์ด้วย fashion week อีก
ชินหรือยังครับ
จำได้ ช่วงที่ผ่านมาบินไปกี่ประเทศแล้ว
ช่วงที่ผ่านมาแหละครับ รวม fan meet ด้วยไหมครับ
รวมหมดเลยครับ
โนแฟนนี้ด้วย
โอ้ยถ้า fan meet ก็น่าจะประมาณเกือบเป็น10ประเทศได้แล้วมั้งครับช่วงตอนนี้
นี่คือเรียกว่าไม่อยู่เมืองไทยเลย
ใช่ครับตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วแล้วครับผมจนลากยาวมาถึงช่วงนี้ครับผมก็คือบินไปหาพี่ๆ inter fan เรื่อยๆเลยครับ
ค่ะแล้วปีนี้อะคะมีแบบแผนจะ ยาวๆนะคะ
มีครับผมเดี๋ยวจริงๆ ช่วงประมาณมีนาเนี่ยเราก็จะต้องไปหาพี่ๆ inter fan อีกครับผมแล้วก็จะมีไปทริปโออิชิที่ญี่ปุ่นด้วยครับผมในช่วงเดือนหน้า
เรียกว่าแต่ละทริปที่ต้องไปเจอกับแฟนๆนี่ต้องทำเซอร์ไพรส์ตลอดเลยไหมคะ
ก็จะพยายามหาเซอร์ไพรส์ให้พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนครับอย่างเช่นเวลาเราไปโชว์เนี่ยเราก็จะพยายาม โชว์ที่แบบเป็นภาษาของพี่เขาเพื่อให้พี่เขาเนี่ยจะได้รู้สึกอินไปกับโชว์ของเราได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
ต้องทำการบ้านหนักไหมนะ
ก็หนักนะครับผมเรื่องของภาษาก็คือในแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีความยากของภาษาที่แตกต่างกันครับผมเราก็ต้องไปศึกษาการออกเสียงการร้องอะไรพวกนี้เพิ่มเติมด้วยครับ
แต่ล่าสุดที่ขออนุญาตเลยละกันต้องถามถึงมิวเราได้คุยบ้างไหมที่ว่า
อะไรนะครับ
ดราม่าต่างๆที่เข้ามาหามิวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
เออกับรู้เรื่องบ้างไหม
ก็ทราบนะครับทราบติดตามอยู่ครับผมเห็นตามทวิตเตอร์อยู่เหมือนกันครับ
เราได้คุยกับมิวบ้างไหมคะ
โอ้ถ้าเรื่องคุยกับพี่มิวอันนี้ผมไม่ได้ติดต่อกับพี่เหมือนที่พี่เขาได้บอกเลยครับผมว่าเราแบบไม่ได้มีโอกาสติดต่อกันมาในระยะหนึ่งแล้วครับผม
เขาได้มีให้กำลังใจบ้างไหมคะ
ก็ไม่ยังไม่ได้คุยกันเลยครับผม
คือ เราไม่ได้คุยถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นเลยใช่ไหมกับมิว
ก็ไม่ได้คุยกับตัวทางพี่เขานะครับผมแต่ว่าเราก็จะพูดในมุมของเราแล้วกันเพราะว่าเราก็เห็นพวกข่าวพวกนี้มาบ้างครับผม
อืม
ก็นั่นแหละครับเราก็รู้สึกว่า คือ เราก็ไม่สามารถไปจัดไปตัดสินใครได้นะเราก็ในมุมของเราเราก็รู้สึกว่าเราก็เต็มที่กับการทำงานของเราครับผมที่ผ่านมาเราก็พยายามทำงานเต็มที่ทุกอย่างที่ผ่านมามันก็คือเป็นหน้าที่ในการทำงานของเราเราก็ตั้งใจทำงานพี่ๆแฟนคลับทุกคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าแบบ ลักษณะนิสัยการทำงานอะไรของผมเป็นยังไงผมตั้งใจแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ๆเขาก็เหมือนยังชื่นชมอยากให้เรากลับมาร่วมงานกันอีกอะไรเงี้ยมันก็เลย มีกระแส
โอ้ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยครับผม
ค่ะอาจจะมีบางคนที่แบบว่าเอ้ยอยากให้คู่เราเป็นแบบ ไม่ใช่แค่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราเคยแบบ
อ๋อ อันนั้นเราก็เข้าใจครับผมคือเราก็ไม่สามารถไปบังคับใครได้เนอะว่าแบบเราอยากให้เขาคิดแค่ประมาณนี้หรืออะไรประมาณนี้เพราะว่า ในการทำงานมันก็คือการทำงานนะครับผมการที่แบบใครจะคิดอะไรไงมันเป็นสิ่งของเขาอยู่แล้ว เราก็พร้อมจะรับผลในตรงนั้นไป
แต่ละ แต่จริงๆแล้วเราก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ กับสิ่ง
ผมว่าพี่ๆทุกคนเข้าใจนะครับผมว่าพี่ๆทุกคนแฟนคลับทุกคนน่ารักอยู่แล้วเข้าใจในว่าเรื่องของการทำงานเรื่องของชีวิตส่วนตัวอะไรพวกนี้พี่ๆเขาน่าจะสามารถแยกแยะกันได้ทุกคนอยู่แล้วครับ
แต่กับมิวคือไม่ได้ทักมาคุยเลยว่าเออเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยเนาะ
ก็ไม่ได้มีการติดต่อเลยครับอย่างที่พี่เขาบอกเลยครับ
จริงๆตัวเราไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับที่มีข่าว
คือก็อย่างที่บอกแล้วเราก็คิดว่าการทำงานทั้งหมดที่ผ่านมามันก็คือการทำงานของเราเราก็ตั้งใจแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ในการทำงานของเราอยู่แล้ว ครับผม
มีอธิบายให้พี่ๆที่แบบว่าเขายัง move on ไม่ได้ฟังไหมครับ
คืออธิบายเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปอธิบายอะไรมากกว่าครับผมเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของพี่เขาอย่างที่ผมบอกเราก็ไม่สามารถบังคับใครได้ว่าเอ้ยพี่ห้ามคิดนะพี่อย่างนี้นะเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับ เราก็เข้าใจพี่เขาในจุดนั้น
นี่คือทุกวันนี้ก็ยังทำงานทุกวันปะ
ทำงานทุกวันครับ
แล้วคือ มีเวลาพักบ้าง
มีเวลาพักไหมก็มีบ้างครับผมอย่างที่ผ่านมาก็มีช่วงแบบวันที่แบบเราหยุดไปแบบเพื่อชาร์จพลังให้ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีบ้างครับ
แล้วยังรับได้อีกไหมคะ
รับได้ครับผมแน่นอนครับผมตอนนี้
ไม่มีเวลา
ก็ถ้าติดต่อเข้ามาผมก็รับได้นะครับ
อะไร
มีหนังร้อยล้าน
หนังบัวผัน
อ๋อบัวผัน
เขายังไงเราพระเอกร้อยล้านแบบเต็มตัวเลยนะ
ว้าวจะเรียกได้ว่าเป็นพระเอกร้อยล้านก็อย่างนั้นก็ได้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนแหละครับพี่ๆทีมงานพี่แฟนคลับทุกๆคนแหละครับที่สนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผมแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนเขาก็ตั้งใจมากๆแล้วก็คิดว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยน่าจะชื่นใจแหละครับผมหลังจากได้เห็นแรง support จากทุกคน
พอคนเขาแซวว่าเป็นพระเอกร้อยล้าน
ก็เขินครับก็แอบเขินเพราะว่าเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าในชีวิตเราจะมี moment แบบเป็นพระเอกร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยผมก็อย่างที่บอกแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่คอย support และสนับสนุนกันครับ
หนังเรื่องแรกก็ร้อยล้านแล้วถ้าหนังเรื่องต่อไปมันจะกดดันไหมอะ
หนังเรื่องต่อไปก็จะพยายามให้ทำให้ได้แล้วกันครับผม
ต้องมีขออัปเดตเรื่องละครตอนนี้คุณชายถึงไหนแล้วคะกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ได้ครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ 50% แล้วครับผมคิดว่าเพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มเข้าป่าไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกัน ครับ
ก็เตรียมแล้วเนาะ
ใช่ครับผมน่าจะช่วงปลายปีแหละครับคิดว่า น่าจะได้รับชมกันแล้ว
ใกล้งานบอลแล้วเรามีเวลาฟิตซ้อมไหมล่ะทีเนี้ยเราต้องไปเตะบอลเนี่ย
อะไรนะครับ อ๋อบอลช่องใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีไปซ้อมด้วยครับผมแต่ว่าก็ อาจจะซ้อมได้ประมาณ สัก 80% แล้วกันอาจจะได้ไม่เต็มร้อยมากเพราะว่าเราก็ต้อง ไปทำงานอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
รู้ตัวหรือยังอยู่สีอะไร
อยู่สีเหลืองครับอยู่สีเหลืองครับ
โอเค
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
โอเค
เรารู้ใช่ไหมว่าเราอยู่กับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อรู้แล้วครับผมก็รู้สึกว่าสีเหลืองก็จะแบบพลังหนุ่มหน่อยครับผมก็จะแบบ
เฮ้ย
ก็แบบเด็กๆอะไรอย่างงี้ค่อนข้างเยอะ
ไอ้นี่เหรอ สีม่วงเหรอ
ถือว่าขิง
อะไร
แล้วผมสีม่วงเขาบอกว่าเขาไอ้นี่เหรอ
สีม่วงเน้นประสบการณ์ครับผมเน้นประสบการณ์สีเราเน้นพลังวัยรุ่นครับ
ผมแล้วนะ
ผมแล้วนะผมแล้วนะ
<laughs> แต่ว่าผมแอบได้ยินมาว่าที่เขาไปซ้อมกันมาเนี่ยคือสีเหลืองโดนยับเลยนะครับ
เพราะเรายังไม่มีเราหรือว่า
เพราะยังไม่มีผมล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นไม่ขิงนี่หว่า
โอเค
แต่เมื่อคราวที่แล้วเรายังมีจุดโทษพลาดอยู่
ใช่ครับผม
คราวนี้ไม่พลาดเนาะ
ครั้งนี้คิดว่าไม่น่าพลาดครับ ครั้งนี้จะต้องไปฝึกลูกโทษเพิ่มด้วยครับ
ก็มีเวลา
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆมากครับ
แต่ก็มี